กล้องตัวเดียวมีถึง 2 เลนส์บันทึกภาพพร้อมกัน 2 กล้องฮะ ไม่มีเน็ตก็ใช้ได้แถมรุ่นนี้นะฮะ มาแบบติดตั้งง่ายภายใน 30 วินาทีครับ
ทุกคนครับ ซื้อกล้องติดบ้าน อย่าซื้อมั่วครับ ซื้อของแท้แต่ชัวร์ดีกว่าครับ กับตัวนี้เลย
นี่เลยครับ กล้องตัวนี้ครับ คือ Dengo IP Twin นะฮะ อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้เนี่ย ผมอยู่บนบ้านของน้องเฟรยาครับ แล้วก็ต่อไปใช่ไหมฮะเขาว่าจะมาเล่นตรงนี้ บางทีเขาขึ้นมาเล่นคนเดียวเนี่ย ผมก็เป็นห่วงใช่ไหมผมก็ต้องคอยสอดแนมเขาด้วยกล้องวงจรปิดนั่นเองครับ แต่จริงๆกล้องวงจรปิดตัวนี้ไม่ใช่สอดแนมลูกอย่างเดียวนะ มันใช้ติดบ้านก็ได้ หรือว่าติดตามร้านก็ได้นะครับ และที่สำคัญกล้องตัวนี้เนี่ยกล้องตัวเดียวมีถึง 2 เลนส์ทุกคน ตัวนี้นะฮะเป็นเลนส์ fix 1อันนะครับ และด้านล่างเนี่ยสามารถหมุนได้ 350 องศาทุกคนครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่าไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปติดหลาย ๆ จุดนะฮะ เพราะว่ากล้อง 1 ตัวเนี่ยมันสามารถดูได้หลายจุดมากเลย เราสามารถปรับเองได้ผ่านแอปพลิเคชัน V360 Pro ได้เลยนะครับ เราตั้งค่าในแอปเตือนมีเวลาคนเดินผ่านก็ได้ด้วยนะครับ ที่เด็ดฮะ กล้องนี้เนี่ยเป็นภาพสี 24 ชั่วโมงครับ มีอินฟราเรดและไฟ LED มาให้ถึง 24 ดวงครับ ตัวไฟ LED ตั้งให้เปิดอัตโนมัติเมื่อตรวจพบคนเดินผ่านได้ด้วยนะครับ บันทึกภาพพร้อมกัน 2 กล้องฮะ ภาพชัดแล้วนะครับ เสียงก็ชัดเวอร์ ถ้าอยากจะพูดคุยผ่านกล้องก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดู เฟยาจ๋า
เล่นเสร็จหรือยังลูก เข้าบ้านได้แล้ว ได้ยินไหมฮัลโหล
กล้องตัวนี้นะครับทำมาเพื่อบ้านที่ไร้มุมอับจริงๆฮะเก็บได้ทุกมุมครับ ไม่มีเน็ตก็ใช้ได้แถมรุ่นนี้นะฮะมาแบบติดตั้งง่ายภายใน 30 วินาทีครับ เราไม่ต้องใช้ช่างก็ได้ติดตั้งเองได้เลยฮะ ดูออนไลน์ได้ทุกที่ Dengo IP Twin ตัวเดียว เชื่อมมือถือได้สูงสุด 10 เครื่องครับ เฝ้าบ้านเฝ้าร้านใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนั่นเองนะครับ และไม่ต้องห่วงนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยติดด้านนอกนะครับเวลาฝนตกหรือโดนน้ำเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับเครื่องใช้ได้ปกติครับและอีกอย่างที่เยี่ยมมากผมยกให้บริการครับสินค้าตัวนี้มีประกัน 13 เดือนนะฮะมีแอดมินดูแลถึง 3 ทุ่ม มี call center ดูแลอีกเพียบได้ใช้ยาวๆ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ วันนี้ Dengo เขามีโปรพิเศษฮะเฉพาะคนที่สั่งซื้อผ่านคลิปผมเท่านั้นนะฮะใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยครับ Dengo IP Twin ครับผมติดบ้านไว้มั่นใจได้นะครับออกไปไหนก็มีความสุขเพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านของเราปลอดภัยนะครับ Dengo IP Twin นะฮะกล้องดีๆแบบนี้บอยใช้ยังไงก็ใช่ครับ